รัฐบาลเดินหน้าปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าจับสถานเดียว เจ้าหน้าที่มีเอี่ยวเจอโทษหนักค่ะ รัฐบาลเร่งจับกุมและสร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกันการสูบบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กและเยาวชนนะคะ หลังพบว่าในกลุ่มเด็กและเยาวชนมีการสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันเป็นจำนวนมาก ด้วยความเชื่อที่ผิดๆ ทั้งความเชื่อที่ว่าบุหรี่ไฟฟ้านั้นไม่อันตรายเหมือนบุหรี่มวน หรือในบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีนิโคติน และยังพบว่ามีการขายบุหรี่ไฟฟ้าในรูปแบบเหมือนอาร์ตทอยที่มีกลิ่นคล้ายขนมลูกอมนมหรือช็อกโกแลต เพื่อล่อให้เด็กนั้นตกเป็นเหยื่อเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยรัฐบาลก็เดินหน้าปราบปรามเพื่อหยุดยั้งการลักลอบผลิตนำเข้าหรือจำหน่าย รวมถึงจัดการขั้นเด็ดขาดกับเจ้าหน้าที่รัฐที่ปล่อยปละละเลย ให้มีการลักลอบจำหน่ายนำเข้าหรือรับสินบน พร้อมขอให้ผู้ปกครองและครูช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตา เฝ้าระวังบุตรหลานของตนเองค่ะขณะที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ปิดช่องทางการลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าทางออนไลน์แล้ว นอกจากนี้กรมการแพทย์ยังได้ออกมาเตือนภัยบุหรี่ซอมบี้ค่ะ ซึ่งเป็นบุหรี่ไฟฟ้าที่มีการผสมยานำสลบ หรือยากระตุ้นให้สลบ เป็นอันตรายถึงขั้นหมดสติและหยุดหายใจได้ค่ะ